เห็นสนิมไหมครับ หลุดออกมาเต็มเลยแบบนี้ ดูสิครับ บุ้งถูไม้อันเก่ากลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ตะไบบุ้งถูไม้ เป็นสนิมดูสิครับเคาะออกมาสนิมหลุดเต็มเลย แต่ถ้าเราจะทิ้งก็เสียดายนะครับ เพราะว่าตะไบบุ้งถูไม้1อันราคาแพงอยู่นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาช่วยทุกท่าน ถ้าตะไบบุ้งถูไม้ของท่านนะครับ ที่เราลืมหรือเราไม่ได้ใช้มานาน จะมีสนิมเกาะเต็มไปหมดแบบนี้ เราอาจใช้ไม่ได้ แต่ผมมีวิธีแก้ปัญหาให้กลับนำมาใช้ได้ครับ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาช่วยทุกท่านนะครับ แก้ปัญหา ถ้าเรามีตะไบบุ้งถูไม้แบบนี้ เกิดเป็นสนิมไม่ได้ใช้นานแล้ว และเราจะนำมาใช้ใหม่ เราจะใช้ได้หรือเปล่าทุกท่านสังเกตดู ง่ายๆในการกำจัดสนิมที่ตะไบบุ้งถูไม้ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เดี๋ยวตามมาดู การกำจัดบุ้งถูไม้ที่เป็นสนิมแบบง่ายๆ เราทำแบบนี้กันเลยครับ ถ้าบุ้งถูไม้ในบ้านของเรา เราลืมทิ้งไว้เกิดเป็นสนิมแบบนี้ อาจจะใช้งานไม่ได้ แต่เราทำแบบนี้นะครับ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง โดยการเตรียมภาชนะพลาสติกซึ่งเป็นกระป๋องพลาสติกแบบนี้ หรือขวดพลาสติกก็ได้ครับ เราตัดออกแบบนี้เลยครับ ตัดผ่าครึ่งนั่นเอง แต่ส่วนตรงปากตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องตัดออกนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้ ส่วนฝา เราเอาออกเลยครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดู ง่ายๆ เมื่อบุ้งเป็นสนิมนะครับ เราใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ วางไว้แบบนี้ และสิ่งที่จะกำจัดสนิมได้ดีที่สุดนะครับ และหาได้ง่ายๆ หาซื้อง่ายๆนะครับ ตามร้านสะดวกซื้อคือสิ่งนี้ นี่ครับโซเนกหรือว่าน้ำยาอเนกประสงค์กำจัดสนิมนั่นเอง 1 กระป๋องเล็กๆแบบนี้นะครับ ราคาหลักสิบเท่านั้น แต่เราใช้กำจัดสนิมนะครับ ที่เครื่องมือช่างนะครับ ได้นานเลยครับนาบางครั้งอาจจะเป็นปีเลย เราไม่ต้องหาน้ำยากำจัดสนิมที่ใดเลยครับ นี่คือวิธีง่ายๆ ทางช่องที่ชัย p.channel นะครับ แนะนำนะครับ เราไม่ต้องใช้สิ่งอื่นใดเลยครับกำจัดสนิม เดี๋ยวมาดูฉีดพ่นไปตรงนี้ เห็นไหมครับเราใช้นะครับขวดน้ำพลาสติกมาตัดแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้นะครับสนิมที่หลุดออกไปนะครับไปเลอะเทอะด้านล่างนั่นเองเห็นไหมครับ เนี่ยฉีดนะครับ ฉีดให้ชุ่มๆเลย และทิ้งไว้นะครับ ประมาณนะครับนะทิ้งไว้ประมาณ15นาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาดูเห็นไหมครับเนี่ย ยังอยู่อีกตั้งเยอะนะครับเนี่ยยังอยู่อีกตั้งเยอะสำหรับน้ำยากำจัดสนิมโซเน็กนะครับหรือยี่ห้ออื่นก็ได้เหมือนกันมาดูตรงนี้เห็นไหมครับ สนิมจะหลุดออกไปด้านล่างแต่เห็นไหมครับ จะไปกองอยู่ที่ก้นนะครับของภาชนะจะไม่หลุดออกไปด้านล่างเห็นไหมครับไม่เลอะเทอะด้วยเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับหลังจาก15นาทีไปแล้ว ผมตัดตอนมาตอนนี้เลยแล้วกันนะครับหลังจากผ่านไป15นาทีแล้วนะครับเรามาดูกันสำหรับบุ้งถูไม้นะครับ เห็นสนิมไหมครับ หลุดออกมาเต็มเลยแบบนี้และไม่รั่วไปด้านล่างนี่คือประโยชน์ของภาชนะพลาสติกแบบนี้หรือขวดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำบุ้งถูไม้นะครับนำมาวางที่พื้นแบบนี้ก็ได้นะครับและนำ ผงซักฟอกนะครับมาโรย นะครับ นำน้ำมาเหยาะ แปรงลวดนะครับแปรงทองเหลืองก็ได้นะครับถู ทั้งสองด้าน ดูสนิมนี่สิเห็นไหมครับ สนิมหลุดออกมาเต็มเลย นี่แบบนี้นะครับ วิธีนี้นะครับกำจัดสนิมที่บุ้งถูไม้นะครับแบบนี้ได้ผลดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็นำน้ำนะครับน้ำเปล่ามาราดนะครับ เห็นไหมครับบุ้งถูไม้นะครับก็จะสะอาดนะครับ นี่ครับสนิมนะครับออกไปเกือบ 100% เห็นไหมครับนี่ วิธีนี้นะครับนาได้ผลดีแน่นอนผมจะบอกได้เลยนะครับถ้าบุ้งถูไม้ภายในบ้านเราเก็บมานาน นะครับเป็นสนิมนะครับอย่าเพิ่งไปทิ้งอย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ ทำแบบผมแบบนี้นะครับได้ผลดีนะครับ แล้วเราก็นำไปใช้ต่อได้อีกนานนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี่นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าบุ้งถูไม้แบบนี้นะครับ ที่เรากำจัดสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ จะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับ เช็ดถูก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้สนิมกินเต็มเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เงางามนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาถูไม้กันดูนะครับ เนี่ย ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับเนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ ดูสิครับ บุ้งถูไม้อันเก่าๆกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง